มุ่งหน้าออกเดินทางครับไปหน้าสมรภูมิ ฉากนี้ย้อนรอยตั้งพบกับ หน่วยกล้าสงครามอีกครั้งครับ ย้อนรอยตั้งพบกับหน่วยกล้าสงครามและเยี่ยมยอยอีกครั้ง ทหาร
นี่เรามาถึงสมรภูมิแล้ว
เตรียมปืนใหญ่
ไหนละกองทัพข้าศึกมองไม่เห็นเลย
ยิง ปา ตุ้ม
ทหาร แห่งเมืองสุโขทัยยิงโต้ตอบ แปะสู้
ทหารยิงปืนใหญ่ครับ
ทหารมาอยู่กันไหน
โอ้
เอานี่เรามาถึงไหนเนี่ย
เมืองนี่คนหลายเนาะ
ทหาร ยิงโต้ตอบ กลาย โอ้ไม่มาถึงโอ้พระองค์โอ้ไอ้ข้า
ทหารยกกองทัพไป
ไอ้ยัดย้อย ไหนละกองทัพข้าศึก
กูไม่เห็นมีเลย
ได้ยินแต่เสียง
แน่ นางหลบทางแน่ นาง นางน้อย นาง นาง ไปทางนี้ พาหลานมาดูลิเกเนา
อ้าว
ฟ้า
ะ
ทหารมาเดี๋ยว
จับมือตบจับมือตบ เหนียง
ยีเนียง
นางเนาะ สวัสดีจ้า ไปทางนู้นโอ้
ปาดมันมีรถถัง
กูขี่รถถังมา สวัสดีจ้า ทำไมไม่ขยบไปไกลๆไปทางนู้นนี่แหละคนดูไม่ยอมขยบไปลิเกเลยขยบมาหา ไปทางนี้ สวัสดีตื่นได้แล้วไอ้นาย ไอ้นายเอ้ยตื่นสร้างบ้านหมดทีละแสนสองแสนไม่นอนมันนอนอะไรตามวัด โอ้ไปทางนู้นโอ้ยจ้า สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีจ้ารู้ภาษาเนาะสวัสดีเจ้า นางมีเฟซบุ๊กไหมอ่ะ <laughs> นางน้อยเอ้ย รอเล่นเด้อแม่ใหญ่เด้อจ้ามีเฟซบุ๊กไหมอ่ะ ไปข้างหลังขึ้น สนุกสนานเนาะ
ไอ้กล้า
ว่ายังไง
กูไปออกรถถังมาแล้ว
เอามึงก็ไม่เอาหรอก
จอดนิ่งๆ
มึงขึ้นรถถังกู
ใช่เลย
นี่รถถังกู
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่พวกมึงขี่รถถังมาด้วยอ่ะ เฮ้ย ขึ้นยังไงวะ
คนอย่างกูไม่เคยกลัวใคร
ยิงมา
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่พวกมึงเป็นใครวะ
เดี๋ยวกูเข็นรถถังกูก่อน อันนี้เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
มึงจะพึ่งลง
ทำไม
เกียร์ออโต้หรือเกียร์กระปุกวะ ฮะ
ไอ้บ้า
กูซื้อมากูไม่ได้อ่านคู่มือ
อันนี้มันเกียร์วน
ฮะ
เกียร์วน
โอ้วนอย่างนี้นะ
เฮ้ย มันไม่ใช่วนอย่างนี้
อ๋อ
มันตบหน้าหนึ่ง
โอ้ตบหน้าหนึ่ง
ขึ้นสองสามสี่
ตบหน้าหนึ่ง ตบหน้าหนึ่งขึ้นสูง
ไปคุยกับมันใกล้ๆ
กูว่ามึงไม่ได้ตายยนโดนเขาแทงหรอก
ทำไม
มึงจะตายยนรถถังกูนี่
ไปมึงพากูไปคุยกับมันก่อน ดักอยู่ที่เตียงนี่
กูหาดาบก่อน
โอ้อุปกรณ์เยอะนลิเกขนาด
ไม่ใช่อะไรดอกเห็นคนดูนั่งไกล กูก็เลยไปใกล้ชิดคนดูนี่แหละลิเกสามมิติ เคยเห็นไหมลิเกสามมิติ
เพราะฉะนั้นแล้ว
เฮ้ย
มึงมองกูไม่เห็นใช่ไหม
มองเห็น
เดี๋ยวกูจะซูมเข้าไปใกล้ๆ
ไม่ต้องซูมเฮ้ย นี่มึง เป็นใครมาจากไหน
กูชื่อว่าหลวงก้าว
หลวงก้าสงคราม คนอย่างกูไม่เคยกลัวใครณวันนี้ รถมึงเหยียบตีนกู เอารถไปเก็บ
แล้วทำไมมึงไม่เอาตีนมึงลงรถ